สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับอีสานฮักถิ่นอีกแล้วนะครับ มื้อนี้มาพ้อกันตอนกลางคืนครับ พาออกมาหา ยามบ่วงครับมาใส่บ่วงไว้ครับพานเอ็ม ออกมาใส่บ่วง ตอน ห้าโมงแลงครับ ก็เลย ฝ่าวจักหน่อยก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนมาใส่ครับตอนมายามก็เลย พามายามตอนกลางคืนดอกว่าซั่นตอนนี้สองทุ่มครับ ไม้มื้อนี้ก็เป็นปลามัน อ่าอยู่ข้างกับปลาอ้อยเก่าปลาอ้อยเหี้ยปลาเหี้ยอ้อยโอ้ยมาจากไหนปลาอ้อย ที่มันหญ้าท่วมเนาะ เป็นจังได ยังบ่ลั่นจักหลังเลยครับหนูยังบ่ออกบ่ได้จังได โอ้ย พานเอกใส่บ่วงเพิ่มมาซั่น เลาะเบิ่งของพานเอกก่อนดอกโอ้ใส่บ่วงกันเบิดตลอดนี่ เป็นไงคืออยู่บ่
จักเงียบกริบ
เงียบกริบเลยบ่
ตีบ่วงเจ้าของแซวๆอยู่
เตะบ่วงเจ้าของพร้อมหนูบ่
คนเดียว
เตะบ่วงเจ้าของพร้อมว่าซั่นไป ไปเลาะยามกันครับทางพี่ล่ะ เพิ่นใส่ไปใส่แน่เนาะ นี่เตะบ่วงกันบ่เนาะ คลองหนูหลายหลายจักมันไปคลองไหนเนาะ อืม คลองนี้ ได้การอยู่ตัวนี้ ห้องนี้ยังเงียบเลยครับ สองสามหลังแรก ห้องนี้ก็ยัง เงียบ เงียบ อืมเป็นไงทางบุญ เห็นนี่บ่ ว่าเห็นบ่วงเจ้าของอยู่บ่ <laughs> เดี๋ยวพาเลาะยามในป่ามันกันครับส่วนหลายตรงนี้เป็นบ่วงของพานเอ็ม ใส่ไว้ <laughs> บ่วงผมเบิดก่อน ตอนนี้เป็นทางพี่ไปโซนม่วงเก่า ป่ามัน ควยหนูสิอยู่หม้องจุดพานเอ็มกำลังใส่อยู่นั่นครับ มานบ่ล่ะมื้อนี้ ได้เห็นจักตัวบ่ล่ะ ว่ามันใส่ไว้เลาะกลางๆหลังนึง แต่ว่า อยู่ไสซั่นนี่บัดนี้ ขอดหญ้าไว้อึ๊บ ขอดหญ้าไว้ อืม บ่เห็นเลยครับหญ้าก็คือกันหมดโอ้ เห็นแล้ว นี่ ยังปกติอยู่ ไม่รูดไม่หลั่นอะไรเลย เดี๋ยวลงพยายาม แถวป่าอ้อยที่พานเอ็มบนไซหลอดนี่ไปก่อน ว่างก็งามแท้ แต่หนูสิออกบ่ ไป พานเอ็มมันใส่บ่วงไปเพิ่มครับ เดี๋ยวลงไปลุ้นบ่วงเขาข้างบน ใส่บ่วงประมาณหกสิบหลังครับมื้อนี้ แต่ว่าจักสิจำได้บ่จำได้เบิดได้บ่วงก็ได้ ว่าใส่ยายกัน ไว้ บ่ลั่นครับ บ่ลั่น ไม้บ่วงจะเป็นขอด ขอดหญ้าแบบนี้ เสระบ่วงมานี่ก็เห็นแต่ไม้ อืม ไม้อยู่นี่ แต่ว่าบ่วงไม่เห็น เอา หลงหม่องเลยนี่ หลงหม่อง หลงหม่อง หาบ่วงกัน พยายามต่อครับ หลังนี้ บ่มีอาการครับบ่ลั่น ยังปกติอยู่เลย โอ้ยพานเดี๋ยวเพิ่นไปใส่บ่วงถ่าแล้วเพิ่นอยู่ไกลเพิ่น เหลือบ่วงอีกหลายหลังนี่ครับ หลังนี้ยังปกติ อาจจะมีผลงานหน่อยนะครับมื้อนี้ เห็นแล้วมันลีอยู่นี่น้องพุกน้อยครับบ่ห้องเลย ดินยุ่งยุ่งกันนี่ มาแล้วครับตัวแรก มาแล้วมาแล้วไปต่อครับเก็บเรียบร้อยตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่ ใส่ถุงแยงครับ เอามาแถวนี้ทีมงานมาถึกแล้วบริษัท พานเอ็มกับหมานมากกันแล้วครับตัวหนึ่ง ใส่เบื้องตัวนู้กันนะ โอ้หนูพุกน้อยรุ่นเดียวกันน่าจะเป็นหนูคั่ว ทำกันได้ต้น
เออ สองตัว
รุ่นเดียวกันได้มั้เป็นหนูคั่วครับหนูพุกน้อยหนูพุกเล็ก ยำตาโหลใส่ถือกันเลย โอ้นี่ คล้องนอกเลยวะ แดนคล้องนอกเอ้าหมานมาแล้วครับท่านเอ็มกันเลย ทำผลงานเนี่ยไป ไม่อยากทางผลก่อนที่มันเป็นเหยียบบ่วงกันบ่เนาะบัดนี้ บ่วงบ่ปานได้ดอกอย่าเหยียบกับเหล็กครับ ฮะ แมง มากินกล้วยบ่ แถวนี้จะเป็นบ่วงของพันเอ็มครับหลายเพราะว่าเราใส่ไว้ ยังหาบ่วงยามบ่วงน้ำ อันขอดไว้ โอ้พี่ หาบ่วงบ่เห็นนี่มันแม่นถึกหนูดิ จำบ่ได้ ว่าใส่ไปใส่เนี่ย อ๋อยังปกติครับ ต่อทางในเลย หนูออกไปเว้นอยู่ ห้องนี้ใส่ไปสองหลัง มองมาไก่เลย ห้องนี้ แล้วก็ห้องนั้น อย่างปกติ แถบนี้ส่วนหลายจะเป็นบ่วงของพานเอ็ม ถ้าเพิ่นหมายไว้จะได้ให้ย่านเหยียบบ่วงกันอยู่ อืม ห้อยกัดอ่อยใหม่ๆอยู่บ่ ซอยหนียังบอกมาอยู่ครับ บ้านนี้เป็นดักไว้สองหลังอยู่นี่ ดอนหนึ่งเทิงอีกดอนหนึ่ง เนี่ยไปต่อดอนที่สอง มาต่อกันในจุดที่สองเลยครับ แถบนี้จะเป็นบ่วงของผมทั้งหมด ที่ขอดไว้นะ ต้นอ้อย ไปไปเลาะมันกัน มามา ก่อนจะบอกว่าหมานบ่นี่ ต้องบอกว่าหาบ่วงเห็นบ่หะนะ น้ำนี้ปกติครับ ปกติ เห็นคันบ่วงอยู่ เดี๋ยวออกไปทางผีกันแล้วกัน ทางนี้ก็ยังบ่ลั่นอยู่ ขึ้นมาทางนี้ คือมิดซีรีแท้บัดนี้ มันมีอาการยาตีนจากหลังเลยตอนนี้ ทางนี้ก็ ตอนกลางคืนบ่แน่ใจว่าสิยามบ่วงเบิดบ่ครับน่าน่าจะบ่เบิดดอก เพราะว่า เอ่อจำบ่ค่อยได้คือกัน ว่าใส่ไปใส่แหน่เนาะ เห็นแต่ไม้ อ๋อนี่ โอ้ยเราสิเหยียบบ่วงเจ้าของเนาะ อืม ยังอยู่ดีครับบ่ลั่นบ่ดีดเลย บ่ลั่น ทางนี้ก็บ่ลั่น อืม ไปครับมาที่นี่ยามบวงตอนเช้าครับ กับทีมงานเก่าตอนนี้หกโมง โอ้ อากาศเย็น ใส่เพิ่มไหมครับ เมื่อคืนนี่ได้แล้ว ฮะ ใส่ อืมมาแล้วครับตัวแรก นอน มันในยางไปใส่อยู่ถึกแล้วครับ ตัวที่หนึ่ง ใส่ไปหัน ตัวแรกครับมาแล้วครับถือไว้เลย คือไว้แท้สัน หลังแรกของมาของงามใหม่ <coughs> ตายแล้วบ่ หนาใครเลย โอ้ ใหญ่เติบ มาหลังแหลก หมานได้ตัวนี้ มาแล้วครับตัวแรกได้ปลดก่อนทีมงานมาสิกูกลับแต่ว่าบ่วงบ่บ่พากันกูครับมื้อนี้ไม่ได้ใส่เพิ่มซั่นแม่นอยู่บ่ มาต่อกันกับหมายที่สองครับ จุดที่สองที่ใส่บ่วงไว้ จุดนี้ก็แต่เมื่อคืนครับผม ได้ตัวหนึ่ง คุณ กอไผ่บุญครับ
หนูหลาย
<laughs>
นั่นได้หนูน้อยสองตัวหนูแม่มันตัวนึงบ่มัน
โมมัน เอาคือโมมันมา
เสียงคุ้มเสียงเข้มหางความ
<laughs> พูดครับยามอยู่พุ่น โอ้ อืม เด็กหลังครับทั้งไต โอ้ เจ้าทินเพิ่นกำลังสีดยาพวกม่วงครับ เพิ่นเลยมาบอกว่าหนูบ่มันซั่น อืม ครับดักแถวนี้ก็ มีหลุด บ่เปลี่ยนเลยครับอยู่หันนั่นก็ได้
ออกดอกก็บ่จับเลยเป็นหมากคูหมากคูหิน
ยามบ่วงเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาสรุปผลงานก่อนกลับเข้าบ้านกันเลย พานเอ็มผมยังอยู่ในไอ้ป้าอ้อย มุมนั้นอยู่ ว่า กูกลับแต่ว่าบ่กูบ่วงครับ มื้อนี้ก็คือว่าแหละครับบ่กูบ่วงครับใส่แซ่ไปเลย ผลงานมื้อนี้ก็ได้ตัวหนึ่งครับ ถือว่าโอเคอยู่ดอก ก็ได้ไปออมอยู่ครับบ่วงหาสิบหกสิบมาใส่เพิ่มขึ้นประมาณยี่สิบ แปดสิบหลัง ในหนูสองตัวครับมาขึ้นตัวหนึ่ง มาเศร้าตัวหนึ่ง เดี๋ยวสิมายามมาอีก มืออื่นเศร้าไปละ มือแรงว่าสิบ่มากวนมันหรอก เนาะเดี๋ยวกลับกลับบ้านกันครับ โอเคครับสำหรับคลิปดักหนู คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับเนาะเดี๋ยวจะมาพาต่อกัน คืนต่อไปครับสวัสดีครับ